สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์ค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาทำนายผู้ที่เกิดราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ แต่ก่อนอื่นที่อาจารย์จะทำนายนี้ต้องขอเรียนแจ้งนิดนึงว่าสิ่งที่อาจารย์ทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัว ดังนั้นเนี่ยผลของการทำนายอาจจะมีความตรงบ้างหรือคลาดเคลื่อนไปบ้างนะคะ หรืออาจจะเกิดสลับกันขึ้นได้ก็ได้นะคะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็เลือกรับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะนำไปปฏิบัติหรือว่านำไปเป็นแง่คิดนะคะในชีวิตของทุกท่านนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ชอบหรือไม่ใช่นะคะ ก็สามารถที่จะปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจบคลิปเนี่ยยังไงช่วยฝากนะคะ ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะเช็คดวงส่วนตัว ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างคลิปนี้ค่ะวันนี้เราไปดูกันเลยค่ะว่าผู้ที่เกิดราศีเมษหรือลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรค่ะสำหรับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม 2564 นี้นะ เปิดขึ้นมาปั๊บคุณได้ไพ่7ไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่5ดาบด้วยนะ ช่วงนี้เนี่ยชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเราขยันนะคะ เราต้องการที่จะต่อสู้นะคะ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในชีวิตของเรานะช่วงนี้แต่บางมุมเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การบ้างว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเบื่อท้อเซ็งน้อย ไม่อยากที่จะทำอะไรเลยในชีวิตนะช่วงนี้คือช่วงเนี้ย ความรู้สึกตรงนี้มันอาจจะสลับกันไปสลับกันมาได้นะคะ บางช่วงก็รู้สึก มีความมีไฟเนาะแต่บางช่วงนี้ก็รู้สึกว่า ไม่ไหวแบบไม่ค่อยอยากที่จะสู้อะไรสักเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะต้องจุดไฟในตัวเราขึ้นมานะคะ ในการที่เราจะสู้ต่อไป เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกณฑ์การของ ตัวเนื้องานตัวงานนะคะหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องของธุรกิจของชาวเมษเนี่ย ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะไปได้เรื่อยหรือไปได้สวยเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ทำงานประจำเรามาดูในเรื่องของการทำงานประจำกันก่อน ใครที่รอตำแหน่งนะคะตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่การงานที่จะสูงขึ้นนะหรือว่ารอสมัครงานใหม่ก็ได้นะคะรอเพื่อที่ว่ารอผลในการที่จะรู้ผลว่าเราจะได้หรือไม่ได้เนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะมีเกณฑ์สดใสใครที่รอตำแหน่งอยู่รอหน้าที่ในการปรับเพิ่มเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อน นะคะหรือว่าการงานที่คุณทำเนี่ยมีความมั่นคงนะถ้าอยากที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานอยากที่จะสมัครงานที่ใหม่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะอาจจะต้องรอสัก4วัน4สัปดาห์หรือประมาณ1เดือนนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำสายงานนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของ ประกันนะคะในหน้าตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องของยารักษาโรคหรือยาบำรุงนะคะเขาเรียกว่าอาหารเสริมนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์หรือทางการศึกษานะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บความป่วยความไข้ของคนเนี่ยนะคะช่วงนี้เนี่ย ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะประสบความสำเร็จหรือมีการเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้อย่างที่ใจต้องการนะส่วนใครที่ไม่ได้ทำงานที่เกี่ยวกับอาจารย์ที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยที่อาจารย์พูดไปก็ไม่เป็นไรก็ยังมีความก้าวหน้านะคะในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่แต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะต้องเหนื่อยหรือว่าต้องทำงานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะมีงานเยอะมากภาระเยอะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกบางทีเนี่ยเหนื่อยแล้วก็เซ็งบ้างอะไรบ้างนะคะช่วงนี้ฉะนั้นเนี่ยก็พยายาม บูสต์ตัวเองขึ้นมานะคะในการที่เราจะสู้กับสิ่งที่เราต้องเผชิญนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำธุรกิจเนี่ยช่วงนี้เนี่ย ออเดอร์เยอะ นะคะต้องอาจจะเตรียมนะมีเตรียมถ้าใครทำอยู่แล้วนะถ้าใครทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการเตรียมงานหรือว่าเตรียมแผนนะคะเพื่อที่จะรองรับกลุ่มลูกค้านะคะที่จะเข้ามาใหม่ๆเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนะคะส่วนใครที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะอาจจะเป็นเริ่มต้นทำธุรกิจเล็กๆนะคะแล้วก็ตอนนี้มันสามารถที่จะมีแววในการขยับขยายเพิ่มเติมนะอาจจะมีแกนการขยายร้านหรือว่าขยายฐานการผลิตเนี่ยให้มากขึ้นนะคะตามลำดับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะสดใสนะคะแต่สิ่งที่มันอาจจะเป็นอุปสรรคของตัวคุณเองนะช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยในการที่จะเตรียมงาน นะคะสมมุติว่าใครที่ขายของกินขายขนมอะไรพวกนี้นะก็อาจจะต้องแบบตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าตู่อะไรเงี้ยในการที่คุณจะทำงานเตรียมงานตรงนี้เพื่อจะนำไปขายนะหรือทำตามออเดอร์ลูกค้าที่เข้ามานี่ค่อนข้างที่จะเยอะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ชาวเมษและคณาเมษเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยนะคะกับหน้าที่การงานแล้วก็กับสิ่งที่เป็นธุรกิจของเราก็ได้ที่เราทำอยู่แต่ก็เหนื่อยแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปนอยอย่าไปเหวี่ยง หรือว่าอย่าไปคิด เหมือนหงุดหงิดนะคะแต่ตรงนี้มันก็อาจจะเข้ามาได้เนาะแต่เราก็ต้องปรับกันไปนะคะ ส่วนในเรื่องของ การเงินนะคะการเงินของชาวเมษและคณาเมษช่วงเดือนนี้เนี่ย ใครที่ทำงานประจำนะเงินต้อง control อาจจะหมุนไม่พอหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์การช็อตได้ถ้าใครขอเลื่อนในเรื่องของการเงินเขาเรียกว่าอะไรปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ตามที่ใจเราต้องการ นะคะอาจจะยังไม่มีเกณฑ์ปรับหรือปรับก็ปรับน้อยนะคะแล้วก็ การเงินเนี่ยอาจจะต้อง control แล้วก็อาจจะต้องเสียเงินกับเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะของตัวเราเองหรือว่าเป็นการ เหมือนอาจจะมีในเรื่องของการเจ็บป่วยเข้ามาไหมต้องใช้จ่ายในเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะบางคนอาจจะต้องซื้อประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพนะคะตรงนี้ก็ดีเหมือนกันเพื่อเหมือนกับว่าเราอาจจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปด้วยในตัวนะคะในการซื้อประกันอุบัติเหตุสุขภาพตรงนี้นะคะหรือว่าอาจจะต้องมีเกณฑ์การที่คุณต้องเอาเงินตรงนี้เนี่ยพอได้มาปั๊บเนี่ยก็ต้องหมุนซ้ายจ่ายขวาเลยต้องเอาไปจ่ายค่าบ้านค่ารถหรือว่าสิ่งที่มันเป็นสาธารณูปโภคนะคะหรือว่าเมนหลักในชีวิตของตัวคุณฉะนั้นคุณก็ต้องจัดสรรปันส่วนให้ดีนะคะสำหรับคนที่ทำงานชาวราศีเมษนะสำหรับคนที่ทำธุรกิจช่วงนี้ พยายามอย่าให้เครดิตใครที่เราไม่รู้จักหรือว่าลูกค้าใหม่ๆนะคะเข้ามาเนี่ยเราก็อาจจะต้องลองทดลองกันดูก่อนว่าความถี่หรือความสม่ำเสมอนะคะในการที่เขาจ่ายเงินเราเนี่ย โอเคไหมนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณให้เครดิตใครเข้าไปง่ายๆเนี่ยคุณอาจจะโดนหลอกหรือโดนโกงหรือโดนเทง่ายๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้อย่าเพิ่งไปไว้ใจใครในเรื่องของการทำธุรกิจเกี่ยวกับเงินทองด้วยนะคะแล้วก็การเงินเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำธุรกิจเนี่ยหนึ่งไม่ไว้ใจคนสองก็คือว่าบางที การที่เรากู้ยืมนะคะอาจจะมีเกณฑ์การที่ต้องใช้หนี้สินหรือว่าเราติดหนี้เขาเขาติดหนี้เราช่วงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของการที่อาจจะติดขัดนะคะถ้าใครมายืมเราแล้วเราต้องการเงินคืนเนี่ยช่วงนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะอาจจะต้องรอสักประมาณสักเดือนหนึ่งในการที่ตรงนี้มันจะโฟล์นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกหนี้นะคะเราติดหนี้เขาเนี่ยช่วงนี้คุณก็ต้อง control ในเรื่องของการใช้จ่ายหรือทำรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆด้วยนะถ้าเกิดใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ ความเจ็บความตายที่อาจารย์บอกประกันขายยานะคะเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุขอะไรพวกนี้ก็ ช่วงนี้เกณฑ์ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์การได้เพิ่มนะคะใครขายยาก็อาจจะมีเกณฑ์การได้เงินจาก ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าธุรกิจตรงนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้น นะคะแต่ก็อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามีเข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์การที่จะต้องใช้จ่ายออกไปเช่นเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเราเอง เรื่องของสุขภาพนะคะระวังเจ็บป่วยกระทันหันด้วยนะคะช่วงนี้นะ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะคะ เรื่องความรักนะช่วงนี้เนี่ยใครโสดหรือใครที่ไม่โสดนะคะล้วนแต่ดีทั้งนั้นเพราะว่าได้ไพ่ The Lovers นะคะ ถ้าใครที่มีแฟนแล้วนะคะหรือแต่งงานแล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยชีวิตคู่ชีวิตรักเนี่ยค่อนข้างที่จะหวานชื่นอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะไปเที่ยวไปตากอากาศไปพักผ่อนนะคะด้วยกันอาจจะต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เหมือนกับชีวิตรัก happy มีเกณฑ์ที่อาจจะพอเราชาร์จแบตกลับมาแล้วเนี่ยนะคะอาจจะมีเกณฑ์การสานต่อในเรื่องของการที่จะทำธุรกิจนะคะด้วยกันก็คือว่ามีเกณฑ์การที่คุณจะได้ร่วมหุ้นนะร่วมหุ้นส่วนทำธุรกิจกับแฟนคุณก็ได้นะคะหรือถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ไม่ทำนะคะ กลับมาหรือว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การ มีน้องนะคะหรือโอกาส มีการข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ นะครั้งตั้งครรภ์ไปแล้วก็ตั้งครรภ์อีกได้ก็คืออาจจะมีคนที่1และคนที่2อะไรเงี้ยนะคะส่วนคนที่โสดแบบ มีคนคุยแต่ยังสถานะยังไม่ชัดเจนเนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์ได้แฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะได้การเปิดตัวได้การคบหากันแล้วก็เป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันมีเกณฑ์ได้ของขวัญนะคะหรือว่าอาจจะเป็นของขวัญวันอะไรก็แล้วแต่ของขวัญพิเศษเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยนะคะจากคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนของเราด้วยนะคะเพราะว่าไพ่มันได้ Ace of Pentacles นะคะซึ่งค่อนข้างที่จะดีในเรื่องของการได้ของขวัญของฝากนะคะที่ถูกใจ ส่วนใครที่โสดสนิทนะคะไม่มีคนเลยไม่มีแฟนเลยค่ะตอนนี้ช่วงนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่ดีเป็นช่วงที่ดีที่จะมีคนเข้ามานะคะคนที่เข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาแล้วก็อาจจะมีวัยวุฒินะคะคืออายุมากกว่านะคุณถึงประมาณ 5-7 ปีนะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติที่อยู่ในไทยหรือว่าคนไทยก็ได้ที่ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาแล้วอย่างเงี้ยหรือว่าคนต่างชาติเลยก็ได้นะคะที่เขายังอยู่ต่างประเทศอยู่แต่ว่าอาจจะเคยรู้จักกันหรือว่าเคยมีการคุยกันหรือร่วมงานกันมาก่อนนะคะตรงนี้เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักนะคะแล้วก็เป็นความรักที่มาเร็ว นะคะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ทันตั้งตัวเลยแบบอยู่ดีก็มานะคะแล้วก็เป็นความรักที่ถูกอกถูกใจนะคะแต่อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะในเรื่องของระยะทางนะเพราะว่า The Chariot ก็ขึ้นด้วยนะคะเป็นเรื่องของการระยะทางที่อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันสักเท่าไหร่นะคะส่วนใครที่มีคู่รักแล้วหรือมีแฟนแล้วนะช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนก็นิดนึงนะคะอาจจะต้องระวังบ้างในเรื่องของการเดินทางนะคะทั้งทางบกทางอากาศทางน้ำ นะเพราะว่าไพ่เดทขึ้นยังไงก็อาจจะ ชวนกันไปทำบุญนะคะ ก่อนที่จะเดินทางก็ได้นะคะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกเรื่องสุขภาพของตัวคุณเองนะช่วงนี้เนี่ย ก็เนี่ยระวังเรื่องของอุบัติเหตุการเดินทางนะคะแล้วก็ใครที่เป็นโรคประจำตัวเกี่ยวกับเรื่องของการปวดศีรษะนะคะไมเกรนอยู่แล้วนะก็ช่วงนี้อาจจะแบบว่าลดความเครียดนะคะไม่ต้องไปเครียดไปกังวลกับเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของ ตัวงานของเราหรือเรื่องของชีวิตเราให้มากเกินไปจนทำให้ส่งผลเสียกับสุขภาพของตัวคุณเองนะคะเพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์ไม่สบายหรือปวดศีรษะนะแบบ เหมือนเครียดลักษณะนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ใครที่มี การทำธุรกรรมนะคะหรือว่า มีคดีความเก่าๆนะคะในเรื่องของการฟ้องแพ่งฟ้องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอะไรพวกนี้ช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีเกณฑ์การที่ ต้องสะสางนะคะหรือว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เก่าๆที่เราเคยค้างๆไว้หรือใครมีเรื่องของการมีมรดก นะคะฟ้องมรดกหรือว่า ไม่ต้องฟ้องก็ได้คือมีเกณฑ์การจัดการเกี่ยวกับเรื่องของมรดกนะที่ดินหรือว่าบ้านอะไรเงี้ยที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการได้มรดกมาเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การแบ่ง เป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคะอาจจะไม่ต้องฟ้องร้องซะทีเดียวอาจจะมีเกณฑ์การนัดแบ่งเจรจานะคะไกล่เกลี่ยหรือว่าแบ่งในเรื่องของมรดกตกทอดหรือสิ่งที่มันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การจัดสรรปันส่วนกันอย่างลงตัวนะคะเพราะว่าได้ justice นะคะอาจจะได้เงินก้อนมาหรือได้เป็นที่มาเป็น แบ่งมาอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้แต่ถ้าสมมติว่าเป็นลักษณะของคดีความฟ้องร้องเนี่ย คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การเสียเงิน นะคะ ชาวราศีเมษและคณะเมษนะช่วงนี้เนี่ยอาจจะเสียเงินในเรื่องของการวิ่งเต้นทำคดีความนะคะแต่ผลนะคะในการทำคดีความออกมาเนี่ยก็จะมีความยุติธรรมนะคะมีได้ Queen of Swords ด้วยนะก็คือจะมีความยุติธรรมหรือมีความชัดเจนนะคะในการที่เราเนี่ยจะได้ผลสรุปตรงนั้นมานะคะรวมความก็คือชาวราศีเมษนะช่วงนี้เนี่ย ก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนะคะได้ไพ่7เหรียญนะคะ Seven of Pentacles ฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่ต้องไป expect อะไรมากมายนะคะก็ทำไปตามที่เราได้รับมอบหมายหรือว่าที่เราต้องทำการงานธุรกิจค่อนข้างที่จะเยอะค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่อนข้างที่จะหนักแต่ว่ามันก็เป็นการที่คุณเหนื่อยแล้วหนักแล้วได้นะคะในสิ่งที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะชาวราศีเมษช่วงนี้หรือลัคนาเมษช่วงนี้ มีความคิดว่าเราอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นอีก step หนึ่งหรือ2 step หรือ3 step ก็ได้นะหรือมากกว่านั้นก็ได้แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็จะต้องเป็นลักษณะของการที่คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะไม่รีบนะคะค่อยๆทำไปนะอาจจะก่อตั้งธุรกิจอะไรที่มันเป็นของตัวคุณเองได้แล้วก็มีความมั่นคงนะคะอาจารย์ก็ขอเอาใจช่วยนะคะในเรื่องของทุกๆเรื่องเลยนะของชาวราศีเมษและลัคนาเมษในช่วงเดือนมีนาคม 2564 นี้นะคะยังไงขอบคุณมากสำหรับการติดตามวันนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ